ยังไงแล้วตอนนี้มีซิงเกิลใหม่
ฮะ
มีซิงเกิลใหม่ยังไง
ท่อนเดียว ท่อนเดียวอันนี้แล้วแต่เพลงเพลงก็ท่อนยาวท่อนสั้นนี่ใช้ท่อนยาวไง
นี่ไงนี่คือเล่ห์เหลี่ยมของเขาแหละ
เล่ห์เหลี่ยม
ใช่
ครับผม
ยังไงตอนนี้มีซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ครับ
ฝากฝากด้วย ครับผม
กับเพลง อะไรนะแม่ ไปดวงจันทร์ไม่ปันดวงใจ
ไปดวงจันทร์ อ่า
อยากพาเธอไปดวงจันทร์ไปอยู่กับฉันจะได้ไม่ปั่นดวงใจ อยากพาเธอไปดาวเสาร์มีเพียงสองเราไม่ต้องมีใคร เอาวงแหวนมาสวมนิ้วนางข้างซ้ายขอจองเอาไว้ไม่ให้ใครมาจีบเธอ
โอ้ อย่าขอบ่อยนะครับเพลงนี้
ถามคำเดียว
ขอเพลงนี้บ่อยๆผมปวดขามาก
จะถามว่าปวดเข่าไหม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวนี้
จ้า คนหัวใจโทรมนะฮะ ให้คนเดียวนะ จะไปแล้ว
จะไปแล้ว
ขอบคุณครับจ้าครับหนึ่งนะแม่นะ คนหัวที่ไหนอาจารย์ คนหัวใจโทรม คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดงลบลีนี่นา เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมา อยากรู้นักหนา ไปร้ายหรือรุ่งขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่อ้อยขอ
ขออะไรฮะ
จุ่มมาจำ
จูบมาจำ ต่าง ท่อนฮุกนะจวนแจ้งแล้วนะ เดือนตกจะลับตา นกกาต่างกูหาคู่พี่รมจุกรูจุกรู
อ่า
นก ฮะ
นี่เป็นไงล่ะร้องด้วย
เขาจะหาคู่พี่ลมแล้ว
แถมไปด้วยดีนะเป็นนกนกเขาใช่ไหมเมื่อกี้
แต่นกเขาจุกรู อ่ะยังไงดีแม่
ครับ
ยังไงดีนะขอบคุณครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับเราจะถ่ายรูปด้วยกันวันนี้
ครับครับ เอาปากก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 า
ต้องขอบคุณหลายๆท่านจริงๆครับที่มาให้กำลังใจครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนๆท่านมาร่วมสนุกร่วมชมคอนเสิร์ตในวันนี้แล้วมาด้วยความรักความเมตตาแล้วนะครับอดใจรอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันครับ
เนี่ยขอ ครับขอถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่งนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับ กับเพลงไหนที่ขอไว้จัดให้ไม่ได้หรือจัดให้ไม่ทันนะครับต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าเวลาหมดมานานพอสมควรแล้วแต่ว่าไรอัลกาจบัณฑิตยังคงเอาใจ
ใช่ครับเดี๋ยว ใช่ อะไรอ่ะ
ใส่กับบรรดามิตรรักนักฟังเพลงแล้วก็แฟนคลับของเขากับแถมให้ไปเรื่อยๆโดยไม่มีกำหนดแต่ตอนนี้ต้องขออนุญาตจริงๆครับผม เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ครับผม ครับ
แป๊บนึง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เย้ หนึ่งสองสามเด้อีกทีครับสุดเสียงหนึ่งสองสาม เย้
เย้อะไรอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ถูกรางวัลที่ ที่ที่สองก็พอครับนะที่หนึ่งขอถูกเองบ้างนะครับซื้อมาแล้ว ซื้อแล้วนะซื้อแล้วด้วยแต่ถูกหวยจะโพสต์ลงเฟซ ไม่บอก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  ไม่บอก ฮะ ไม่บอกบอกไม่ได้อันนี้
เดี๋ยวเลขเคลื่อน
เลขเคลื่อนเลขเคลื่อน
ใช่
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับผม
ปรบมือดังๆกับไรอันกาจบัณฑิตครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ ก็นะครับสวัสดีปีใหม่กับพี่น้องแล้วก็บรรดาแม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่พ่อตายนะครับแม่อางนะครับ น้าปลาแล้วก็พ่อโผลรวมถึงแม่ๆทุกท่านครับ คนไหนที่จะเดินทางกลับนะครับก็ทยอยทยอยกลับไปนะครับแล้วก็ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านครับผม ขอบคุณพี่ต้นด้วยพี่ต้นพี่อุ้ยครับพี่ชายพี่สาวของเราครับขอบคุณมากๆขอบคุณ แฟนคลับไรอันกาจบัณฑิตจากสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทุกๆสถานที่ที่เดินทางมาให้กำลังใจครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราทีมงานศรสุพรรณโชว์กันต่ออีกหนึ่งช่วงเพื่อเป็นการส่งน้อง ระหว่างที่น้องกำลังเตรียมตัว ร่ำลาแฟนคลับตรงนี้นะครับผม ขอบคุณจริงๆครับ เรามาเจอกันทุกครั้งกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับมีแต่ความรักความอบอุ่นความเข้าใจนะครับให้กันตลอดเวลาขอบคุณมากครับผม ช่วงนี้สนุกกันต่อกับพวกเราทีมงานศรสุพรรณโชว์
เฮ้ย ทำมาเฮ้ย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  เมื่อถึงเดือนเมษาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนุ่มมาบ้านนอนนางฟานคอยคนรักคอยคนรักจากกัน